Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT หรือที่รู้จักกันในชื่อเต็มว่า Airbus เอ สามร้อยสามสิบ Multi Role Tanker Transport คือหนึ่งในเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในโลกการบินทหารยุคปัจจุบัน เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Airbus เพื่อทำหน้าที่หลักสองประการคือการเป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และการเป็นเครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธี แก่นแท้ของแนวคิดการสร้างเครื่องบินรุ่นนี้ก็คือการนำเครื่องบินโดยสารเชิงพาณิชย์ Airbus เอ สามร้อยสามสิบ มาพัฒนาและดัดแปลงให้มีศักยภาพตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศในหลายประเทศทั่วโลก ความสำเร็จของ เอ สามร้อยสามสิบ MRTT จึงไม่ได้มาจากเพียงแค่ความสามารถในการบรรทุกเชื้อเพลิงจำนวนมหาศาลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความยืดหยุ่นในการใช้งานที่เหนือกว่ารุ่นใดๆที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ ในแง่ขององค์การออกแบบ Airbus เอ สามร้อยสามสิบ MRTT ยังคงใช้โครงสร้างหลักของเครื่องบินโดยสาร เอ สามร้อยสามสิบ แต่ได้เสริมระบบและอุปกรณ์ทางทหารเพิ่มเติมเข้าไปอย่างครบถ้วน ด้านหนึ่งเครื่องบินลำนี้สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้มากกว่า สี่หมื่น ตัน ทำให้สามารถเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบินรบจำนวนหลายสิบลำในภารกิจเดียว และสามารถทำงานได้ทั้งในระบบบูมแข็ง บูม และระบบสายยืดพร้อมหัวจ่ายเชื้อเพลิง Hose and Drop ทำให้สามารถรองรับเครื่องบินรบจากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก Fighting Falcon เอฟ เอ สิบแปด Hornet เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ หรือแม้แต่ Eurofighter Typhoon ความหลากหลายในการเชื่อมต่อระบบเติมเชื้อเพลิงถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้ เอ สามร้อยสามสิบ MRTT ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง นอกจากนั้นห้องโดยสารภายในยังสามารถดัดแปลงได้หลายรูปแบบ เมื่อไม่ได้ใช้ภารกิจเติมเชื้อเพลิง เครื่องบินสามารถทำหน้าที่ขนส่งทหารจำนวนกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ นาย หรือบรรทุกสินค้าทางทหารในปริมาณมหาศาล อีกทั้งยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์พิเศษเพื่อทำหน้าที่เป็นเครื่องบินอพยพผู้ป่วยทางการแพทย์ได้ Aeromedical Evacuation ด้วยความสามารถในการติดตั้งเตียงผู้ป่วย เครื่องมือแพทย์และระบบสนับสนุนทางการแพทย์อย่างครบวงจร สิ่งนี้ทำให้ เอ สามร้อยสามสิบ MRTT เป็นมากกว่าเครื่องบินทหารธรรมดา แต่เปรียบเสมือนโรงพยาบาลเคลื่อนที่บนท้องฟ้า หากมองในเชิงเทคนิคเครื่องบินลำนี้มีพิสัยการบินไกลกว่า หนึ่งหมื่ มื่นสี่พันแปดร้อย กิโลเมตร และสามารถอยู่ในอากาศได้หลายชั่วโมงต่อเนื่องโดยไม่ต้องลงจอด ความสามารถเช่นนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิบัติการทางทหารสมัยใหม่ เพราะเครื่องบินรบส่วนใหญ่มีข้อจำกัดด้านระยะเวลาปฏิบัติการ หากปราศจากการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ เครื่องบินรบก็จะไม่สามารถบินไกลเกินขอบเขตได้ แต่เมื่อมี เอ สามร้อยสามสิบ MRTT คอยสนับสนุนรัศมีการปฏิบัติการของเครื่องบินรบจะขยายออกไปอย่างมหาศาล ทำให้สามารถคงอยู่ในสนามรบได้นานขึ้นและเข้าถึงเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลได้ ในประวัติการใช้งานจริงหลายประเทศได้เลือกซื้อและประจำการ Airbus เอ สามร้อยสามสิบ MRTT แล้วเช่นสหราชอาณาจักรออสเตรเลียซาอุดีอาระเบียสิงคโปร์เกาหลีใต้และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์การที่ประเทศเหล่านี้เลือกใช้แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและความคุ้มค่าของเครื่องบินลำนี้ในกองทัพอากาศอังกฤษ เอ สามร้อยสามสิบ MRTT ถูกเรียกว่า Voyager และถูกนำไปใช้ทั้งภารกิจเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศและภารกิจขนส่งทหารในหลายสมรภูมิ ออสเตรเลียเองก็ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในปฏิบัติการสนับสนุนภารกิจของพันธมิตรในตะวันออกกลางมาหลายปีแล้ว ความสำคัญของ Airbus เอ สามร้อยสามสิบ MRTT ยังสะท้อนให้เห็นในมิติการเมืองระหว่างประเทศอีกด้วยเครื่องบินลำนี้ทำให้ประเทศผู้ใช้งานสามารถเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อ เพราะเครื่องบินรุ่นนี้รองรับระบบเติมเชื้อเพลิงที่หลากหลายและสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินรบหลายชนิดจากประเทศต่างๆนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เอ็น เอ ที โอ และกลุ่มพันธมิตรในยุโรปจึงเลือกใช้ เอ สามร้อยสามสิบ MRTT เป็นเครื่องบินหลักในโครงการ Multinational MRTT Fleet ซึ่งเป็นการรวมทรัพยากรทางอากาศร่วมกันเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินและภารกิจระหว่างประเทศ หากมองในเชิงเศรษฐกิจ Airbus เอ สามร้อยสามสิบ MRTT ก็ยังถือว่ามีความคุ้มค่ามากเนื่องจากการพัฒนาใช้โครงสร้างพื้นฐานมาจากเครื่องบินโดยสารพาณิชย์ที่มีอยู่แล้วทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำกว่าการสร้างเครื่องบินใหม่ตั้งแต่ต้น และที่สำคัญการซ่อมบำรุงยังสามารถใช้ระบบและชิ้นส่วนจากสายการผลิต เอ สามร้อยสามสิบ เชิงพาณิชย์ได้ส่งผลให้การดูแลรักษามีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าคู่แข่งในหลายประเทศ เมื่อหันกลับมามองในบริบทของประเทศไทย กองทัพอากาศไทยเองก็มีความต้องการเพิ่มขีดความสามารถด้านการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันไทยมีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงที่ใช้มานานและใกล้จะหมดอายุการใช้งาน การพิจารณาจัดหา Airbus เอ สามร้อยสามสิบ MRTT จึงเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างจริงจัง เพราะจะทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถขยายรัศมีปฏิบัติการของเครื่องบินรบหลัก ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก แจ สามสิบเก้า กริปเพนหรือแม้แต่เครื่องบินลำใหม่ที่อาจจัดหาในอนาคต การมี MRTT จะทำให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างเท่าเทียม อีกด้านหนึ่งประโยชน์ของ เอ สามร้อยสามสิบ MRTT สำหรับไทยคือการสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคที่มักเผชิญภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหวและพายุไซโคลน หากมีเครื่องบินลำนี้ไทยจะสามารถส่งกำลังบรรเทาทุกข์ รวมทั้งลำเลียงผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สิ่งนี้จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน เมื่อรวมทุกปัจจัยเข้าด้วยกัน Airbus เอ สามร้อยสามสิบ MRTT จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินหนึ่งลำ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาขีดความสามารถทางทหารให้ก้าวสู่มาตรฐานโลก มันสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การมีเครื่องบินที่ทำหน้าที่ได้หลายบทบาท ทั้งเติมเชื้อเพลิงลำเลียงทหารขนส่งยุทโธปกรณ์และช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมความยืดหยุ่นและความทันสมัยเช่นนี้ทำให้ Airbus เอ สามร้อยสามสิบ MRTT กลายเป็นเครื่องบินที่ได้รับความไว้วางใจจากหลายประเทศ และเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยในอนาคต